ยาย ตายายสวัสดีครับ เดี๋ยวตอบรองเท้าก่อน อ่า ไว้เอาข้าวสารอาหารแห้งมาให้ครับ ครับ มีข้าวสารอาหารแห้งไข่แล้วก็สตอนะครับ มีมังคุดด้วยกินเป็นไหมครับมังคุด ลองจับดูก่อน ตามองไม่เห็น กินกินกินเป็นไหมมาเดี๋ยวผมปอกให้มาผมป้อนดีกว่ามาเอาสักคำก่อนสักคำก่อน กัดเลยครับอ่าเห็นไหม มังคุดหวานๆจากสวนก็ดูแลกันไปนะครับเนาะ
อืม
อยู่กันสองคนตายาย
เนี่ยบ้านรกก็หมดไม่ได้ดับอะไรเพิ่งงงหัวขึ้นนี่ลูก
ตอนนี้มีเงินติดตัวอยู่กี่บาทครับตอนนี้
เมื่อเช้านี่มีอยู่สามสิบบาทไปซื้อแกงให้แกถุงนึง ก็หมด
เมื่อเช้ามีอยู่สามสิบบาทแล้วตอนนี้
เจ๊งเหรอ
หมดแล้วโอ้แล้วยายจะกินอะไรอะทีนี้จะไป
ก็ไม่มีก็ไม่กิน ทำไงได้ ลำบากนี่ ทำไงได้ ลำบากนี่
คือยายไม่มีรายได้อย่างอื่นแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
เดินเก็บของเก่าขาย ตอนนี้ไม่มีเงินติดตัวสักบาทแล้ว
นะหมดแล้ว
นะ เดี๋ยวผมมีอยู่นิดนึง
อ่ะ
มีติดตัวอยู่หนึ่งพันบาท ให้ยายไว้เลยนะ
ขอบคุณมากนะคะขอให้เจริญเจริญนะลูกนะ
หนึ่งพันเนาะ ครับ ครับผม เอางั้นผมขอตัวกลับก่อนนะยายนะสวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะโชคดีโชคดีค่ะ
ครับ
ถ้าว่าที่หวยที่ลอตเตอรี่ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเลย
ครับ เลขอะไรครับ
เลขนั่นแหละเดี๋ยวเรา
เลขอะไรครับ
ดูบ้านเลขที่ไปแล้วกัน
อ๋อ <laughs> ได้ครับผม